เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาดวังหลังกันนะคะ คือเสียงจากคำเรียกร้องของทุกๆคนอะบอกให้บีมกลับมาทำคือบีมไม่ได้เลิกทำนะคะทุกคนบีมแค่แบบว่าติดงานเฉยๆคืองานเยอะมากวันนี้ก็กลับมาทำแล้วนะคะยังไงก็ฝากทุกๆคนนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้บีมด้วยแล้วก็ไปเจอกันที่ตลาดวังหลังเลยค่ะ ขออนุญาตกินข้าวเช้าที่ร้านนี้ก่อนละกันนะคะ บีมอะไม่มีแรงแล้ว อืม อร่อย อันนี้น่าจะเป็นหอยเชลล์นะคะ แต่เมื่อกี้กินแมงกะพรุนไปอร่อยมาก จริง เฉยๆ อร่อยค่ะ ชิม อร่อยนะ กินเลย สาหร่าย โอมากาเสะ คิดว่า บีมจะสามารถกินหมดคำนี้ได้ไหม อืม บิงก็กินแบบพอรองท้องยังไม่อิ่มมากเท่าไหร่เพราะว่าเราจะเก็บท้องไว้กินของในตลาดวังหลังนะคะที่ตลาดวังหลังนี้คือมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วแต่เราเลือกเลยเนาะร้านนี้ก็ราคาถูกราคาไม่แพงมากนะคะเรารสชาติก็อร่อยมากๆด้วยอร่อยแบบไม่แสดงออกอะค่ะ ที่ตลาดวังหลังมีทั้งเสื้อผ้านะคะแล้วก็เป็น ของกินส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าของกินแล้วก็จะเป็นพวกขนม นี่นะคะก็เป็นร้านไอติมไข่แข็งนะคะ นี่คือตอนแรกบีมไม่เข้าใจว่าแบบไอติมไข่แข็งคือมันจะทำออกมาเป็นไอติมยังไงเขาคือเขาแตกเขาแตกเขาตอกไข่แดงอะค่ะเข้าไปในไอติมให้มันแข็ง มันก็จะได้เป็นแบบอย่างเงี้ย อืมเห็นปะ อืมมันหอมนะคะทุกคน มันแบบ มันหอมไข่อะแล้วก็ มีรสชาติของไอติมอร่อยดีอะสามสิบบาทนะคะถ้วยนี้ แต่เราจะไปตะลุยของกินค่ะวันนี้เรามาเพื่อกิน กิน เฮ้ยบีมอยากลองกินไข่ปลาสลิดดูอะ คือบีมจะมากินของแปลกๆอะบีมอยากบีมอยากกินของแปลกๆไม่แปลกบีมไม่กินเฮ้ยอยากกินเฉาก๊วย แปลกปะไม่แปลกแล้วกันเอาอ่าอ่าเอาเฉาก๊วยผสมชาไทยค่ะแปลกปะ ได้แล้วเท่าไหร่คะ อุ้ย ถูก อ๋อ อ่า ยี่สิบห้าบาท เราเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ บะจ่างบะจ่างนี่ใช่ขนมไทยหรือเปล่า โอ้ my god ทำไมฉันไม่เห็นนะ นะคะ เราเจอร้านแล้ว แต่ว่าเรากินมาแล้วอ่ะ มีสองชิ้นสองชิ้นห้าบาทชิ้นละห้าบาทชิ้นละเจ็ดบาท เรายังไม่เห็นของที่แปลกเท่าไหร่ ตั้งแต่เดินมาเนี่ยบีมแปลกสุดแล้ว เอาเอาหกสิบบาท
เอาสามตัวจ้ะ จ้า มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีนะ ใส่กระเทียมไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลองชิมดูนะคะ น้ำจิ้มไม่ น้ำจิ้มไม่พอราดเพิ่มได้ จ้ะ
ค่ะ หืมกุ้งกรุบกรุบกรุบ กรุบกรุบกรุบเลยกุ้งอ่ะ หืมกุ้งตัวใหญ่มากค่ะ หมูอ่ะ มันเหมือนหมูเด้งอ่ะทุกคน มันมีรสชาติแบบ ไม่รู้อ่ะอธิบายไม่ถูกแล้วกุ้งเขาก็ตัวใหญ่มากเลยเห็นปะ โหมี ใครเคยกินบ้างเนี่ย เขาเรียกว่า บัว มันเรียกว่าบัวหรือมันเรียกว่า ดอกบัว มันเรียกว่าฝักบัวเฮ้ยไม่ใช่ ฝักบัวมันที่อาบน้ำ ตอนนี้นะคะทุกคน เราก็กินอิ่มอยู่ท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มัน mission ต่อไปของเราก็คืออะไรอ่ะในเมื่อเราแบบมาที่นี่แล้วอะ เราจะลองแบบเดินหานะคะว่า เสื้อตัวไหนถูกใจเราเราก็จะแบบ สักนิดหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะไปนั่งที่ร้าน coffee กันนะคะทุกคน หนีร้อนหน่อยเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก มาค่ะเราจะไปร้านเข้าร้านกาแฟแล้วนะคะหนีร้อนนิดหน่อยอะทุกคนร้อนมากเลย เราก็ไปสั่งอ่าสตรอเบอรี่โซดามากินนะคะที่ร้านกาแฟเพราะว่าเราหนีร้อนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ไปเจออันนี้มา เขาบอกว่าเป็นน้ำผึ้ง stick คือแบบเหมือนเอาไว้กินเล่นหลอดละสิบบาทนะคะเขาบอกว่าหลอดเนี้ย ประมาณยี่สิบแคลอะ <laughs> เราจะเอามากินก็ได้หรือเอาไปกินกับกับขนมก็ได้แล้วก็เอามามาร์กหน้าก็ได้คือบีมอะอยากกินอืมอยากกิน น้ำผึ้งแท้จากเกสรดอกลำไย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วนะคะทุกคนแดดก็กำลังแบบว่าแรงๆเลยแต่ว่าเราก็กำลังจะออกไปข้างนอกพอดีนะเพราะว่าตอนนี้บีมเริ่มย่อยแล้วบีมเริ่มสามารถแบบกักตุนอาหารได้เพิ่มอีกแล้วค่ะทุกคนเราจะไปหาของทานเล่นแบบกระจุกกระจิกเนาะแบบทานเล่นกระจุกกระจิกนะคะแล้วก็เป็นของที่แบบแปลกๆแปลกเยอะตั้งแต่กินมายังไม่มีอะไรแปลกเลย เป็นของที่แบบน่าสนใจเออเรียกว่าน่าสนใจดีกว่านะคะแล้วก็เป็นราคาที่แบบเบาๆของตลาดวังหลังนะคะทุกคนเอ้ย ซื้อต่างหูมาใหม่ ไปแล้ว ร้านกาแฟที่เราเพิ่งเข้าไปนะคะบีมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นร้านไอ้นี่อาหารคลีนแต่มันก็จะมีน้ำปั่นอะให้กินด้วยปะ ต่อเดี๋ยวเราจะกลับไปทางเดิมปะหรือว่าเราจะเดินไปทางใหม่ กลับไปทางเดิมนะคะ กินโรตีปะโรตีใส่ไหม อยากกินไหม ไม่อยากกินนะดิเออไม่กินก็ได้ปะเอาจริงๆวันนี้กินไปเยอะมากเลยนะกินไป ห้าอย่างแล้วอะแต่งบเรายังไม่เกินห้าร้อยเลยนะคะทุกคน นี่ไงร้านที่เรามากินตอนแรกชื่อร้านว่าดีโอเกะไอ้ดูดีโอโก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะทุกคนเราอยู่กันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อว่าร้าน Say Hi Japanese Restaurant นะคะทุกคนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ติดกับริมแม่น้ำนะคะเดี๋ยววินจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนแล้วเราก็จะแบบไปสั่งของมากินตบท้ายก่อนที่เราจะ ล่ำลาจากกันไป เราใช้เวลาเดินมาประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะทุกคนแต่เรากินไปประมาณหกอย่างแล้ว ไม่ใช่คือจะพาทุกๆคนมาดูบรรยากาศด้วยไงที่จริงเราสามารถเดินทางมาด้วยเรือได้นะคะ <coughs> นี่ที่บินจะพาทุกคนมากินคือบินจะกิน หนวดปลาหมึกยักษ์ดองวาซาบินะคะเพราะว่าบีมยังไม่เคยกินเหมือดเหมือดเหมือดอะไรล่ะหมึก หนวดปลาหมึกเพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินหมึกแต่ว่าเขาบอกว่าอร่อยเกินคาด ใครบอกวะไม่มี นี่นี่อร่อยเกินคาด นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะของร้าน Say Hi Japanese Restaurant <laughs> นะคะก็มันก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่เห็นเรือนี่คือเรือเราสามารถแบบนั่งเรือข้ามฟากมาที่นี่ได้นะคะ ตลาดวังหลังนั่นเองแต่ว่าวันนี้บีมไม่ได้นั่งเรือมาเพราะบีมนั่งแท็กซี่มาแล้วคือร้านที่นี่ก็มีทุกอย่างเหมือนกับ ร้านซูชิทั่วไปเลยนะคะบรรยากาศก็ดีคนก็น้อยมันเป็นเรื่องที่ดีป่าวะดีดิ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ อาหารถูกมากเลยนะคะ อันนี้เป็น ปลาหมึก ดองวาซาบิ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูทุกคนดูนะคะว่า มันจะอร่อยหรือเปล่านะสมคำล่ำลือหรือเปล่าคะ เขากินกับอะไรอ่ะมันดองวาซาบิอยู่แล้วใช่ปะคือไม่ต้องจิ้มกับวาซาบิหรอกเนาะ ชิมก่อน อร่อยอ่ะ อร่อยเว้ย บีมไม่เคยกิน เพราะบีมเป็นคนไม่ชอบกินปลาหมึก ยังคงติดใจกับปลาหมึกอยู่นะคะ อันนี้ของเรามาครบแล้ว เราจะมาเริ่มกินทีละอย่างให้ทุกๆคนได้ดู เริ่มต้นด้วยไข่หวาน ไข่ไม่หวานไข่หวานนะคะ อีกแล้วอ่ะก็จะมีมันเป็นไข่หวานสไปซี่อ่ะ มันก็จะมีแบบความเผ็ดของซอสนิดหน่อย ทำให้ทำให้ไข่ไม่เลี่ยนจนเกินไปค่ะ รวมๆแล้วบิมให้ ให้ให้แปดเต็มสิบ ส่วนชามนี้บิมให้สิบเต็มสิบไปเลยจ้า เพราะไม่เคยกินไงก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติที่อื่นเป็นยังไง <laughs> คือกินที่นี่ที่แรกมา เรามาสรุปรายจ่ายของเราวันนี้ดีกว่านะคะว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว เออ ตั้งแต่เข้าไปเลยกินซูชิหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็เฉาก๊วยนมสด ยี่สิบห้า บาท กินเกี๊ยว หกสิบ บาท แล้วก็กินไอติมไข่เค็ม เอ้ยไม่ใช่ ไอติม ไอติมไข่แข็ง สามสิบ บาท แล้วก็มีเข้าร้านกาแฟ เจ็ดสิบ บาท ซื้อต่างหู มีซื้อต่างหูอีก สิบ บาท แล้วก็มากินซูชินี้ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ ใช้งบไปไม่ไม่ถึงพันเนาะ แต่ว่าอิ่มมากๆ แล้วก็กินหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ไปด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เรากินมากี่อย่างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อย่างแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย น่าเกลียดอ่ะ ไปเลย ไม่เชื่อหรอกว่าอิ่มมาก แกล้งเลย